เอาล่ะทุกคนคือวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้ามาฮะทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กิจกรรมที่มันใหญ่เวอร์วังอลังการเท่าไหร่แต่ว่าดูนี่นะกิจกรรมก็ไปที่เกาะขนมหวาน คนที่ซื้อคือทัตสึมากิซังฮะทุกคนดูดิ
君の虜にな
จะไม่มีคำพูดแต่ว่าโคตรน่ารักเลยทุกคนผ่านด่านพลังงานท้าสู้ราชาไหนาบุฝึกฝนทักษะจะดำเนินการส่งเสบียงต่างๆคือง่ายๆคือจะได้รับรสชาติที่ต่างกันนะทุกคนมาทัตสึมากิซังชอบสีเขียวใช่ไหมเรามี4อันเองอะแต่ก็ให้ไปก่อนนะโอเค4อันเนาะเดี๋ยวเราไปหาสีเขียวมาอีก2อันดีกว่าทุกคน
Okay.
ทัตสึมากิซังต้องสีเขียวทัตสึมากิซังเลย
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
เดี๋ยวนะรองเท้ามันสีเขียวโอเคมาเราต้องทำทุกอย่างเป็นสีเขียวทุกคน นารีด่ามันเลย30 ครั้งมาจะได้หรือเปล่า น่ารถอะไรมาโหสีส้มส้มมัน drop จากไอ้นี่เหรอโอ้สีเขียวมัน drop จากไหนเนี่ย ทุกคนหรือว่าใช้พลังงานไม่นะมันต้องใช้แน่เลยทุกคนมันต้องใช้พลังงานแน่นอนนะผมว่ามีความเป็นไปได้สูงไฮซีดีต่ำมาก <laughs> ต่ำมากเลยนะมา ใช้พลังงานไป ได้อะไรมาไหมไม่ได้อะไรมาเลยฮะได้แต่นี้มาฮะแปลว่าสีส้มก็คงกินได้แหละมั้งนะคือรสชาติคงไม่เลวแหละคือสีเขียวมันน่าจะเป็นรสชาเขียวป่ะสีส้มน่าเป็นรสส้มสีชมพูเป็นสตรอเบอรี่น่าจะใช่นะผมเดาไม่ผิด มาส่งมอบกล่องให้เลย เนี่ยซากิซังเอาไปเลยโอ้โหมูเมเดอร์ เอาซากิละคืนมาได้ไหมมาไปเลย6อันใช่ไหมนะเอาไปเลยของงั้นนายอย่ามานะมูเมเดอร์ ซากิซังเอามาโอ้โหใส่แต่มา นายไม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรอซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะ โอ้นี่มันมีกิจกรรมนี้ด้วยทุกคนมันมีให้เลือกของอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะคือผมต้องการของพวกนี้อยู่พอดีเลยผมต้องการเซ็ตมือปืนมากเลยจะได้เพื่ออัตราคิดที่เข้า8%งั้นเราก็รอไปเรื่อยๆฮะส่วน
Okay.
โอ้ ทำไมไม่เอาซากิซังมา คือมันยังไงอ่ะนี่คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันแฮะอ๋อมันเป็นร่มมิ้นท์เหรอสีเขียวคือร่มมิ้นท์ฮะทุกคนสีส้มคือแอปริคอตราสเบอร์รี่ สีชมพูคือราสเบอร์รี่ผมนึกว่าจะเป็นทัตสึมากิซังตลอดอะปะโถ น่าเซ็งเลยฮะทัตสึมามาแทนนะผมก็ต้องไปหามาใหม่ นี่คือ สถานี supply เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองมันมีให้แยกเนาะนี่คือดาบพลังงานทั่วไป ดาบพลังงานทั่วไปจะมีสีส้มอาจจะสีส้มส่วนนี้ท้าสู้ราชาฝึกฝนทักษะหายนะบุเราได้อันนี้สีเขียวมาเนาะมาการองแล้วก็สถานี supply เนี่ยเราได้นี้มาไหนดูสิ supply ใช่ไหม supply rune งั้นแปลว่า สุ่มโชว์คนดูหน่อยในการเผื่อได้ของดีมานะ โอเคฮะสุ่มไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยนี่ไงของดีมาเลยทุกคนโอเคโอเคถือว่าดีฮะ นี่อันนี้ก็ถือว่าต้องการอยู่ โอเคนั่นไงฟิวชั่น โอ้มี200กว่าแล้วไม่เป็นไรฮะโอเคชมพูได้มา6อันเอาไปเลยชมพูนายต้องการใช่ไหมล่ะ ฮาซากิสร้างมา โอ้โหใส่มาอีกแล้วเหรอโอเคทุกคนมีเวลาตั้ง8วันเนี่ยเหลือเฟือทุกคนงั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้ด้วยกันฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม โอ้โห